สวัสดีค่ะแม่ตายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ตายเนาะค่ะได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ก็ได้แวะหาเพิ่นค่ะเพิ่นขายของเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ ได้ความมาว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมฝัน ก็ฝันบ่ค่อยดีปานใดดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิแก้ให้ฟังเนาะค่ะ เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขดีๆนั่นตัวใดนั่นเฮาก็ไปฟังแม่ตายเว้าความฝันพร้อมๆกันค่ะ คุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
ท่านจื้อได้ทำนั้นเด้บอกให้ฟัง
ค่ะ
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 อืม
มันว่ามีคนมาว่าเจ้านี่อีกบ่พอ7ปี จักพ่อหยังบ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่าจังซั่น
เจ้านี่อยู่อีกบ่พอ7ปีหรือว่า
แต่เพิ่น
เออ
เจ้านี่บ่พอ7ปีซื่อๆคุณแม่
บ่พอ 7ปี
โอ้เจ้านี่บ่พอ7ปีเด้อเพิ่นว่าบ่คุณแม่
จักว่าข้อแนวใดเนาะเพิ่นก็ว่าแนวนี้
แม่น จักบ่พอได้บ่ฮู้
อ๋อจักสิบ่พอแบบใด
แต่หากมาเว้าใส่หูนะ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงบ่คุณแม่
<laughs> แม่น
อืม
ได้ยินเสียงเห็นคนอยู่ให้เห็นเป็นแม่หญิง
อ๋อเป็นเสียงผู้หญิงเนาะ
เอออายุหลายเติบ
ค่ะ
เฒ่าแล้ว อืมย่างมาจากทิศใดทางใดคุณแม่
อุ้ยตัวนี้
จำบ่ได้
บ่ได้สังเกตจำบ่ได้
แต่ว่าหันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเว้าคัก
ค่ะ
จนจื้อได้คักพุ่นละตื่นขึ้นมาจนจื้อได้หวยมีคนมาทวงอีหยังเนาะ
อืม
มาถ่วงเป็นร่างหายบ่คิดบ่
คิดอยู่แน่ล่ะ
ก็คือตกใจแม่นบ่
คือสองอย่างนะเอ้า บ่ตายก็มีเท่านั้น
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอีก7ปีแล้ว
เนาะ
แนวว่า
ค่ะ
เออ
แนวว่าบ่พอ7ปี
อีก บ่พอ7ปี เพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่าบ่มีคำว่าตายขึ้นมา
อืม
มีแต่ว่าเจ้านี่
อืม
อีกบ่พอ7ปี
อีกบ่พอ7 ปี
ก็คือสองอย่างแล้วคันบ่ตายก็ไม่มีเออ
คันบ่ตายก็คือรวย
อ๋อ
คันบ่
ค่ะ
ตายก็มี
ค่ะ
เอาคำว่ารวยซะเนาะคุณแม่เนาะ
เนาะรวยค่ะ
อีกบ่พอ7ปีก็รวยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ตายนี่เอาออกไป
อืมตายเอาออกไป
แม่นค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ล่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าคำว่าตายเพิ่
อืม
เออเพิ่นบ่ได้เว้าขึ้นมาเออ
นว่าแค่บ่พอ 7 ปี
เพิ่นเว้าจังซั่นซื่อๆ
บ่พอ7ปีก็ต้องรวยแท้เนาะเฮ็ดบ่เศร้า
คันบ่รวยก็ตายแต่ว่าเขาบ่ได้ออกชื่อมานะเขาก็บ่ได้ว่ารวยหรือว่าตายนะ บ่พอ7ปี เจ้าบ่พอ7ปีดอกว่าซั่น
ค่ะเสียงก็อาจจะบ่ชัดเจนแหน่เนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่หน้าทางค่ะคุณแม่เพิ่นขายของค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ขายย่างไส้กรอกก็เลยแวะเวียนถามข่าวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ได้ยินว่าคุณแม่ตายนี่เพิ่นฝันแม่นค่ะก็เลยถามไถ่เรื่องราวความฝันได้ยินว่าฝันแล้วเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ผู้หญิงผู้เฒ่านี่มาในลักษณะเสื้อผ้าหน้าแพรแบบใดคุณแม่
อุ้ยบัดนี้ตัวนี้จำบ่ได้เด้อบัดนี้จำบ่ได้อีหลีได้ยินแต่เสียงก็จังว่า
จำได้บ่ จำบ่ได้ อ๋อ แต่ว่าก็เห็นผู้เฒ่าอยู่
ก็ปรากฏว่าเฒ่าอยู่ดอก คนอยู่ราว70
ค่ะ
80ไปพุ่นล่ะ
ค่ะก็เสียงแว่วๆเนาะค่ะเนาะ
70
ค่ะเสียงแว่วๆมาบอกว่าบ่พอ7 ปี ค่ะ
แต่ว่าเสียงนี่ก็บ่คุ้นแม่นบ่คะคุณแม่
บ่
บ่คุ้นบ่เคยได้ยินเนาะ
มันบ่เคยได้ยินบ่เคยได้เว้านี่แหล้วก็สิ
เนาะ
ค่ะ
มันหักฝันแปลกๆไปซื่อๆนี่นะ
ค่ะแต่บ่เคยฝันแม่น
ค่ะ
อืม
บ่แบบ
เสียงก็บ่แม่นคน
ค่ะ
ฝันยังจื่อบ่ได้ซ้ำฮะ
แถวเฮาแม่นบ่ บ่แม่นคนแถวเฮาเสียงก็ได้
บ่รู้คือกันเด้อตัวนี้
บ่เคยคุ้นเสียง ถ้าคนแถวเฮาเฮาก็สิคุ้นเสียงเนาะ
ว่าคันคนแถวเราก็สิเห็นโตเห็นตน
ค่ะ
ค่ะ
บ่รู้นะ
คิดว่ามันคนบ่
คนอยู่เสียงเว้าเสียงคนนั่นล่ะ
จ้อยจ้อยมาแม่นบ่เสียงเว้า
แม่น
เว้าเท่านั้นเลยบ่คะคุณแม่
เว้าเท่านั้นก็เจ้าของมันก็ รู้เมื่อขึ้นก็เลยว่าเจ้าของจื่อได้นะมันบ่เคยจื่อได้จักเทื่อได้ฝันน่ะมันเป็นหลงๆไปเลยคิดบ่
อืม
อ๋อค่ะ
ออก บัดนี้ตัวนี้จั่งใดจั่งจำได้
ค่ะวัน
สำคัญอยู่เดะเนาะ เพิ่นอาจสิมาให้โชคเฮารวยก็ได้
อายุคุณแม่นี่จักปีแล้วคะ
เดี๋ยวนี้มันก็60แล้วเนาะ
60เต็มบ่
แม่น
60ย่าง61อยู่บ่คะคุณแม่
บ่60นี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อ 60 เต็ม
60 เต็ม
แต่ว่าคันเว้านำอัน ใบเกิดมันก็61พู้นแหล้วแต่ว่าหั้นเพิ่นลงบ่ถูกเนาะผู้เฒ่าสมัยแต่กี้มันลงบ่ทันเนาะ
ค่ะเพิ่
ค่ะ
พศเกิดเท่าใดคะคุณแม่
นก็บ่ทันสมัยเนาะ
พ.ศ. เกิดนั่นพ.ศ. เกิดตั้งแต่ก่อนก็05
อืม
เพิ่นก็มาลง 06บัดนี้
2505
ตามบัตรประชาชนนั่น 06
มาลง 06
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้บ่มีทางเด้บ่มีทางรถทางหยังเนาะมีแต่ย่างไป
ค่ะ
ค่ะ
แจ้งเกิดเนาะ
ค่ะ
แจ้งเกิดช้าเนาะ
แจ้งบ่ทันบัดนี้
ตามข้อมูลจริงๆก็06ล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
อิหยังนางเอ้ย
ตามบัตรประชาชนก็05ค่ะ ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่ถ้าให้คุณแม่แปลตัวเลขจากความฝันของคุณแม่นี่คุณแม่สิแปลเป็นตัวใด
บ่รู้สิแปลคือกันคันเป็นแปลก็ซื้ออันนั้นมาอยู่เท่านั้นล่ะ
อื
ค่ะ
อายุ
เอาอายุเนาะคุณแม่เนาะ
<laughs> บ่รู้แปลเออ
ค่ะ
กับตัว
ก็คือใส่อายุเจ้าของซั่นล่ะ
อีก 7ปีนี่ล่ะเนาะ
แม่น
จับใส่กันนี่มักบ่คุณแม่
ก็งามอยู่เดะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
760 เนาะ
งาม งาม
760 ค่ะ
760
760เนาะ ค่ะ
ก็ ตัดเลนเอาเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
ค่ะตัดหน้าตัดหลัง
76 70
แม่น
60 06ก็ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะค่ะก็ ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่ง ว่าความฝันของคุณแม่เพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันว่ามีผู้เฒ่ามาทวงคุณแม่ว่า อีก 7ปี
อยู่ได้
อีก7 ปีเพิ่นว่า
อยู่ได้7 ปีแม่นบ่คะ
อีก7 ปีซื่อๆ
อีก 7 ปีซื่อๆค่ะ
อีก7 ปี คุณแม่เพิ่นก็ได้ดึงเจ็ดมาใส่อายุเนาะค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะค่ะก็
ความฝันเนาะ
ในความฝันก็ฝันสั้นๆแต่ว่าในความฝันนั้นตกใจบ่คะมีคนมาทวงแนวนี้
ก็ตื่นแน่อยู่หั้นแหล้ว
อื
ตื่นบัดรู้เมื่อขึ้นแล้วจั่งตื่นจั่งตกใจเนาะ
ม
เออเขาสิไหม้
ค่ะ
เขาสิไป
ค่ะก็ตกใจเนาะแนวจักท่วงดีท่วงร้ายเนาะในความฝันก็
เออ แม่นแหละ เมื่อขึ้นก็ตกใจแหละเนาะ
รู้เมื่อขึ้นจน จำได้แล้วเนาะค่ะคุณแม่ปกติฝันก็จำบ่ได้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น จำได้อีหลีจนได้เว้าให้ลูกฟังแล้วมัน
ค่ะ
อืม
ก็เพิ่นก็สิมาให้โชคนั่นล่ะค่ะคุณแม่ก็สิบ่มีหยังดอก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ต่ายหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่ตายเนาะค่ะเนาะ760ค่ะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนค่ะ2566เนาะค่ะเนาะก็เป็นตัวเลขเป็นเรื่องราวความฝันเป็นแนวทาง ที่คุณแม่ตายนำมาแบ่งปันในมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ดีๆเพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าได้ยินเสียงผู้หญิงผู้เฒ่ามาเว้าใส่หูค่ะท่านผู้ชม ว่าเจ้าสิอยู่ได้อีก 7 มื้อว่าซั่น กะนี่ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เว้าให้ฟังแบบนี้ว่าเพิ่นฝันแบบนี้ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะเพิ่นว่าอายุเพิ่นนี่60ปีก็เอาเลข7ใส่ก็เป็น760เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณแม่ตายเด้อค่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดเข้ามาติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่ตายเด้อค่ะ760ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ